อัดเลยเด้อนี่ โอ้คือไก่แท้ <laughs> คือไก่แท้วดิ อืมเค็ม
อือ สิว่าสิว่าแซ่บ
โอ้ย ก็สิได้กินลีลาเยอะเกิน สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะโว้ย <laughs> มาพี่น้องป้องปายแล้วเด้บัดนี้ มากินข้าวนำกันค่ะ ได้ยังกินแน่มื้อนี้ แกงหน่อไม้ค่ะ เป็นหม้อเลย <laughs> เนาะ อัน มาแต่อันนั่นมาแต่ทงน้าแล้วอัน แม่เพิ่นเฮ็ดกับข้าวไว้ถ่าไหมค่ะ หิวข้าวบัดนี้นะ นั่งโคตรมาดได้บ่วะ <laughs> หิวข้าวแม่แบบ แม่เพิ่นเลยแกงหน่อไม้ไว้ถ่าเนาะ เห็นบ่ เป็นตาแซ่บอีหลีเด้ <laughs> ของโปรดนะจ๊ะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งอันนั้น เบิ่งแหนงหน่อไม้ไหม เอาแบบนี้เลยเด้เห็นบ่ <laughs> หอมได้นี่หอมหอมผักคาไหมค่ะ <laughs> อืม นี่คือเลยค่ะ เดี๋ยวอัน เดี๋ยวอันเดี๋ยวไปนั่งกินดีๆกันหิวนะ มาค่ะเปลี่ยนมุม มากินข้าวน้ำกันค่ะวันนี้ กินข้าวอ้างอีกแล้ว <laughs> คุณน่ามานั่งให้กำลังใจ <laughs> กินข้าวนะคะ กะ อันดอกกล้วย ดอกกล้วยที่เอามาแต่ทุ่งนาไหมคะ มากินก็ตำบักหุ่ง อืม กับข้าวกับมี่ มากินข้าวน้ำกันก่อนเด้อค่ะกับข้าวมีส้มตำเนาะค่ะแกงหน่อไม้ ก๋วยเตี๋ยวไหมก๋วยเตี๋ยวซื่น ซื้อมาแต่โดดเหรอเด้วันที่นี่ <laughs> เส้นมันอืดไหมคือจังลวกเส้นบ่สุกนี่ล่ะ นะ กินคือเก่าเสียดายเงินเนาะ แล้วก็มีลาบลาบหมูค่ะ โอ้ย มีขนมจีนพร้อมโอ้ยกับข้าวหลายๆมื้อนี่ <laughs> บ่คือบ่คือกินอยู่ร้านเนาะอยู่ร้านเนี่ยกินแข็งแงอยู่เด้มาอยู่บ้านบ่อึดแต่แนวกินเนาะค่ะเนาะ อืม แกงหน่อไม้แกงลาวๆบ้านเฮาเด้อค่ะแบบ ใส่ข้าวเบือน้ำแหม อืม <laughs> อยู่ทั้งบ้านพี่น้องแกงใส่ข้าวเบือน้ำบ่ ถ้าใส่ข้าวเบือนะมันก็สิเป็นแบบ ข้นๆเหนียวๆจังซี่แหมค่ะมัน มันจะ บ่รู้อ่ะรู้แต่ว่ามันเวลาแกงใส่ข้าวเบือแล้วแหละมันรสชาติมันสิออกแบบกลมกล่อมกลมกล่อมจังซี่แหมค่ะลองแกงเบิ่งเด้อ <laughs> อันนี้เนี่ย มันหลายๆ จกตากันอยู่ ส้มตำมันเค็มจักหน่อยค่ะ <laughs> ตำตำกินเองเลยมันกะบ่ถือปานใด แต่ว่า ถ้ากินกับตัวเนี้ยพอดีไหมอืมสิออกฝาดๆจักหน่อย อันบ่ได้หาผักมากินกับนะแม่ค่ะมันนั่น มาแต่ทงน้ำมันเมื่อยแหมมันเมื่อยแล้วบัดที่นี่ขี้คร้านรอเก็บผักอยู่สวนไหมค่ะ <laughs> มาชวนกินข้าวแซ่บๆนำกันค่ะมื้อนี้ กินกินก๋วยเตี๋ยวกับเอาหน้าได้พัดลมบ่เนี่ยบ่ได้พัดลมซ้ำ อันนี้อีกแล้ว <laughs> เป็น ใบมะกอกนะคะ ใบยอดอ่อนมะกอก เอามากินกับลาบหมูไหมคะ โอ้ยเผ็ดอยู่เด้ <laughs> เคยกินกันบ่คะปีกล้วยไหมปีกล้วยน้ำว้า ก็สิกินอันอ่อนๆเขาจังสิไหมคะเห็นบ่อืม กินกับอันนั้นกินกับตำบักหุ่ง คำใหญ่ๆว่ะ <laughs> โอ้ย สั่งตำบักหุ่งเค็ม <laughs> กินบาดได้ก็เค็มบาดนั่นแหม เดี๋ยวเดี๋ยวแก้ตัวรอบหน้าเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเป็น ฤดูกาลของแบบหน่อไม้เนาะค่ะเนาะแบบอืม หน่อไม้แถบบ้านเฮาเนี่ยมันก็สิหลายสินะส่วนมากก็เลยช่วงนี้ก็ถือว่าแกงหน่อไม้เป็นอาหารหลักเนาะเออแกงแน่ซุปแน่สินะหมกหน่อไม้สินะอืม ก็จะกลายเป็นอาหารหลักไปช่วงนี้นะเพราะว่า เขาออกหลายไหมคะหน่อไม้ อืม คำใหญ่ๆเลยค่ะทุกคน เปลี่ยนมุมอีกแล้วไหม ดอกนั่งกันนั่งอยู่นี่มันถือพัดลมอ่ะนะ <laughs> นั่งเดินแต่แคมาถือพัดลม ค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะค่ะเนาะ เออ <laughs> มาชวนกินข้าวนำกันค่ะ เออเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะบ๊ายบาย